ชาวไทยและชาวเมียนมาที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ตลาดสดนครแม่สอดนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและใกล้เคียงได้รับการตรวจคัดกรองโควิด -19 จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั้งทีมแพทย์พยาบาลอสม.และฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดทหารหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารราบที่ 4 กองกำลังนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ออกหน่วยคัดกรองเชิงรุกหลังจากพบผู้ป่วยชายสูงอายุนะครับมีอาชีพค้าขายในตลาดสดนครแม่สอดโดยเจ้าหน้าที่ได้ส่งคนในครอบครัวจำนวน 19 คนที่อยู่ร่วมกันนะครับทำการตรวจคัดกรอง รวมไปถึงผลตรวจพบติดเชื้อเพิ่มอีก 5 คนและก็มีรายงานผู้ป่วยเป็นนักเรียน 2 คนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการออกหน่วยตั้งจุดคัดกรองเชิงรุกรัศมีโดยรอบของที่พัก ของผู้ป่วยรายนี้นะครับซึ่งมีเป้าหมายการคัดกรองไม่จำกัดจำนวนเจ้าหน้าที่ได้แบ่งชุดคัดกรองออกเป็น 3 ชุดใหญ่นะครับแต่ละจุดสามารถที่จะรองรับการตรวจได้จุดละประมาณ 400 คนทำให้การคัดกรองในครั้งนี้สามารถรองรับชาวไทยและชาวเมียนมาได้ถึง 1,200 คนและก็จะมีการตรวจหาเชื้อไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกาคาดว่าทราบผลแน่ชัดในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ